ขอสนิทนะครับ สนิทใน HOK สนิทแน่กูงานนี้ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม HonorofKing เช่นเคย และคลิปนี้ก็อยู่กันกับ เตี่ยนเหวย เตี่ยนเหวยนี่ก็คือซานิสใน ROV นะครับ สนิทแน่นอนกูไม่เคยเล่น ตัวซานิสซะด้วย แต่รู้อยู่ว่ามันเล่นยังไง พอรู้นะครับ เพราะว่าโดนมันโจมตีบ่อย ก็จำมันมา มันจะวิ่งเร็วมาก่อนนะครับ แล้วก็ทุบกระบาลเรา แล้วก็ตีเร็ว แล้วผมอัพอะไรก่อนวะเนี่ย อัพวิ่งเร็วก่อนเหรอ งานงอกงานเข้าแล้ว จริงๆมันต้องอัพตีเร็วก่อนดิ แล้วมันจะถึงจะฟาร์มไวไหมเนี่ย อัพผิดนะครับ ด้วยความที่ไม่เคย จริงๆต้องอัพ skill 2ก่อนเพื่อที่จะฟาร์มเร็วๆนะเนี่ย ดูดิ ใช่เลย โอ้โห กูพลาดแล้ว มาถึงก็พลาดเลย วิ่งไปเฉาะกระบาล แล้วก็ตามด้วยตีเร็วดูดเลือดจุ๊บจับจุ๊บจับ นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ซ้อมก่อนซ้อม มาแล้วอยู่ดีหยุนฟางมาแล้ว ไม่มีใครยืนกับ carry เหรอวะ จงขุยยืนกับ carry เหรอ เฮ้ยเรียวมะมันมาแล้ว เอ้ยไหวปะ ผลักแล้วก็เฉาะแล้วก็ฟันฟันดูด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 ดบดบนี่กูมั่ว skill ไปแล้วนี่ เอ้ยอย่าระเบิดนั่นไงโอ้โห รู้ปัน ลัดได้ยังไง ให้เกียรติกันหน่อย อัดคลิปอยู่เฮ้ย <laughs> บักลูปัน ลูปัน07 07 08 09 มาเร็ว ได้เวลาเฉาะกระบาลอีกแล้ว โดดเฉาะ โดดเฉาะ นี่ไงโดดเฉาะเจอเตียวเซียน เตียวเซียนก็คือเราเรียกใน RV ฝั่งนู้นใครซับวะ เดี๋ยวเอามังกรให้เพื่อนก่อนแล้วกัน ตัวนี้ คือมันตั้งแต่มาเล่น HOK นี่ตัวที่ผมไม่เคยเล่นใน RV นี่ผมจับแทบหมดแล้วอะ ตัวที่แบบไม่อยากเล่นเลยนะ ตัวแบบมีบางตัวตัวยากๆอะ ไอตัวบูลาแต่ผมไม่ชอบเลย แต่ว่าในเกมนี้ผมชอบนะ เพราะว่ามีน้ำเต้า มันเป็นเซียนสุรา ใน RV เป็นมูลาด ตัวนี้เป็นเซียนสุราชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเราจำไม่ได้ละ อย่างเท่อะเหมือนขี้เมาเลยอะผมเลยชอบ ถึงแม้ตัวจะเล่นยากก็เถอะ เถาะแล้วก็โอ้โหแม่งพุ่งแม่งพุ่ง ดึงแม่เพื่อน ดึงพลาด แถมดูดอากาศไปโดนมึงโดนแล้ว มึงโดนแล้วมึงดูดพลาดอย่างนั้น ช่วยไม่ได้ เราต้องมาช่วยแล้ว ต้องให้ถึงมือ ดีนะเรามีดูดเลือด เอ้า โอ้โห เราไปช่วยเราโดนลาดอีกแล้ว2 ดอกละ แครี่กับแท้งลาดผมไป2 ดอกแล้ว เอาทั้งมังกร เอาทั้งดาร์ก ดูดิจะไม่ชนะได้ไง เอาดิ ตัวนี้มันจะไม่ใช่ดาร์กใหญ่นะครับ มันเป็น ดาร์กเล็กๆ อดทนไว้เพื่อน อดทนไว้ มาแล้ว มาแล้ว มึงไม่กลับเหรอ ไม่กลับจริงอะ ลุมมัน ตัวมีลุม เออ นั่นแหละ อ้าว โดนป้อมยิงตายเหรอ โถเอ้ย เฉาะกระบาล แล้วก็ดูดดวบดวบนั่นแหละ ใครเห็นก็ว่าตาย เฮ้ยเล่นง่ายนะตัวเนี้ย จริงๆว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยผมทำไมผมไม่คิดจะโหลดมาเล่น เพราะว่า ไม่ใช่ไม่คิดจะโหลด ไม่คิดจะเล่นใน RV ก็เพราะว่าผมไม่ชอบ อาวุธไง อาวุธมันเป็นทวนอ่ะ มันเป็นหอกหรือทวนเราไม่รู้อ่ะ คือพูดง่ายๆกูจะเล่นแต่ตัวเท่ๆ ตัวที่กูชอบ <laughs> ตัวเก่งๆ ไม่เท่ก็ไม่เล่น มันล็อกไปยังวะ จักรพรรดิไคยี่ มันเป็นอารัมนะ หมดไหมล่ะ โถ มาอีกแล้ว บอทหรือเปล่าวะเนี่ย ผมไม่ได้เล่นหลายวัน น่าจะเจอบอทนะเนี่ย บอทแน่นอนเลยวะ เอา เปิด เปิด ตาย ตาย ถึงเลข5แล้วนี่ <laughs> บ้านเลขที่5 ตาย ได้แต่ดูเพื่อนตาย เข้าไปได้ จิตใจทำด้วยอะไร เข้าไปรับ damage จากป้อมแล้วแถมไปติดเชื้ออีก ติดพิษถึงเลข5อีก อะไรล่ะเพื่อน มาดิมา ดูดเลือดกับดูดเลือดมาดิมา ไอตัวนี้มันเรียวมาไง มันก็ดูดเลือดเหมือนกัน เราก็ดูด ดูได้ใครจะเดฟกว่ากัน หน้าใครจะเดฟกว่ากัน เฮ้ย มันต้องเอาแล้วป่ะ เอาเดี๋ยวมาดูดเลือดอีกแล้ว โอ้โห มันน่าเล่นอ่ะ แล้วมันเล่นง่ายด้วย แล้วมันเก่งด้วยนะเนี่ย ซานิสเนี่ย ผมเพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเล่นกับมือเนี่ย รู้เลยว่ามันเล่นง่าย ปัจจัยแรกเลย cooldown ของ skill นี่น้อยมากนะครับ สำหรับผมนี่ผมว่ามันเป็นตัวที่เก่งมากเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย คือเนื่องด้วยแบบ skill มัน cooldown แบบน้อยอ่ะ เดี๋ยวดูดเดี๋ยวดูดเลยนะดูดเลือดเนี่ยดูดิ4 วิอ่ะ ดูดเลยคุณดูจะดูดอีกแล้วเนี่ยดูดจนแบบ จ่าเรียกแล้วอ่ะจ่าเรียกไปเช็คแล้วอ่ะ <laughs> ดูจนหลอนอ่ะ skill ดูดเลือดมันอ่ะ จ่าเรียกรายงานตัวแล้วอ่ะ ในป้อมก็ได้ก็ไหวอย่างเงี้ยถ้าดูด skill แบบ cooldown ขนาดเนี้ย จักรพรรดิขยี้อารัมล็อกแล้วล็อกมันล็อกโอ้โหแล้วเพื่อนแบบตีไม่ยั้งเลยนะเพื่อนนี่แบบ น้ำใจงามมาก เอาเยอะเหรอ ไม่หลาบไม่จำเลยเหรอเราอ่ะโอ้โหมันเขาป้อมไปแล้วเอา แล้วแต่เขาเลยนะ แล้วแต่พี่เลย <laughs> พี่ก็โหดเกินหิวเกิน โอ้โหดูเลือดเป็นพันเลยวะ ผมไม่เคยเล่นกับตัวเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันดูดขนาดนี้ถึงว่า ทำไมเล่นไฟเล่น assassin แล้วตีดวลตัวตัวกับมันสู้มันไม่ได้ ถ้าคนออกของเป็นเนี่ยนะครับ ผมว่าแม่งดูดเลือดถึง 2,000 ได้เลยอะ จริงว่ะทั้ง rune ทั้งออกของแบบหนักๆดูดเลือดหนักๆอะ
An enemy has been slain.
เป็นตัวที่โหดเลยนะเนี่ย
An ally has been slain.
เดี๋ยวมันกลับไปยังมันกลับไปยัง อะไรไม่กลับนี่ไง เมดหมอพิษแห่งโชซอน <laughs> หมอกระเป๋า ก็คือไอตัวมากาก้านะครับเอ็มเจงกะเอ็มเจกะอะไรก็กุ๊กกิ๊กกิ๊กกันแหละ ไอตัวพิษใน RV นั่นแหละหมอกระเป๋าเกมนี้รีวิวไปแล้วนะครับลองไปหาดูได้ ผมจัด playlist สำหรับเกม HOK ไว้ให้แล้วล่ะเอาจบกันแล้วเหรอกูยังโม้อยู่เลย จบแล้วเหรอ ฮะเฮ้ยวิ่งเข้าป้อมไปทำไมตีป้อมดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับเช่นเคยเจอกันใหม่คลิปหน้านะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับ